Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ ดูให้จบเลยนะ จะได้มีไพ่ดีไพ่ไม่ดีไพ่แนะนำอะไรคุณก็จะได้รู้ล่วงหน้านะคะ รู้เขารู้เรานะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนเลยนะคะ ว่าความรักในอดีตของชาวราศีเมษนั้นเป็นยังไงบ้างเนาะ ไพ่ในอดีตใบแรกนะคะ The Hermit The Empress Knight of Pentacles เก้าดาบและก็ราชินีถือเหรียญนะคะ นี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีเมษนะคะในช่วงอดีตมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศี เมษเนี่ยที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันนะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ในอดีตนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของกำลังมีความรักหรือว่าอยู่ในช่วงของโสดอะไรก็ตาม คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรรักสันโดษนะคะแล้วก็หวงความเป็นส่วนตัวมากๆ มีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะนี่ก็คือบุคลิกของชาวราศีเมษนะบางคนอาจจะเป็นแฟนกับชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะงงๆว่าบางทีเขาอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะรักความสันโดษบางทีเขามีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าใครจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษก็จะรู้สึกว่าทะแม่งทะแม่งว่าเขานั้นเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนั่นเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางคนนะคะหนีความวุ่นวายสับสนนะคะในโลกใบนี้นะคะที่แบบ มันไม่ค่อยจะมีความจริงใจสักเท่าไหร่บางคนหนีไปบวชหนีออกไปปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะธรรมโมไปเรียบร้อยแล้วก็มีเช่นเดียวกันนะ อันนี้ตัวไพ่บอกแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้หรือมีความสามารถชาวราศีเมษในช่วงอดีตคุณจะไม่ขี้อวดนะคะไม่อวดสรรพคุณของตัวเองว่าตัวเองทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เก่งนะคะก็คือเป็นคนที่คมในฝักนั่นเองนะคะถือเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะแต่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกนะคะจะแสดงออกมา ก็แบบว่าผู้คนที่ต้องอ้าปากค้างอะนะคะก็นั่นแหละนะคะ ถึงเวลาถึงจะงัดออกมาใช้นะคะ ต่อมาก็คือเป็นไพ่ The Empress นั่นเองนะสำหรับไพ่ The Empress นะคะอาจารย์ขอแบ่งเป็น 2 กรณีแล้วกันนะสำหรับกรณีแรกผู้หญิงชาวราศีเมษนั้นนะคะคุณมีความเป็นแม่สูง มีความอบอ้อมอารีให้กับคนรักให้กับคนในครอบครัวให้กับคนใกล้ชิดนะคะอันนี้ก็คือผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะควบตำแหน่งของเมียหลวงโดยที่ไม่รู้ตัว หรือในอดีตที่ผ่านมาคุณก็เพิ่งจะมารู้ตัวว่าตัวเองนั้นอยู่ในตำแหน่งของเมียหลวงนะคะ มีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยใช่ไหมใช่ค่ะนั่นแหละนะคะมีบางคู่นั้นมีปัญหาในเรื่องของเมียหลวงเมียน้อยด้วยนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษนะคะผู้ชายชาวราศีเมษอาจารย์คิดว่านะ คุณนั้นมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับแม่หรือว่าแม่ให้ความช่วยเหลือโอบอ้อมอารีดูแลลูกชายรักลูกชายคนนี้ มากๆลูกชายชาวราศีเมษนี่นะคะ หรือคุณมีดวงที่เป็นนารีอุปถัมภ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาจะทำอะไรแฟนคนรักภรรยาจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องเงินหรือว่าการเอาใจใส่หรือว่าความรัก เขาเรียกว่าเป็นไพ่นารีอุปถัมภ์แล้วก็เป็นไพ่เมียหลวงด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Knight of Pentacles สำหรับไพ่ Knight of Pentacles เองนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษนั้นนะคะคุณเป็นคนที่แบบว่าเวลารักใครคุณก็จะทุ่มเทเทหมดหน้าตักนะคะไม่กลัวความเสียใจไม่กลัวความผิดหวังเลยนะคะเป็นคนที่ลงทุนสุดๆ เขาเรียกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรักมากๆนั่นเองนะคะ ดวงของคุณเป็นแบบนั้นในช่วงอดีตที่ผ่านมา แล้วอาจารย์คิดว่าเวลาที่คุณลงทุนหรือทำอะไรสักอย่าง เหมือนคุณเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มด้วยนะคะนะในการลงทุนส่วนมากคุณจะชอบลงทุนในหุ้นหรือการเงินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นไพ่ที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความรักก็เทหมดหน้าตักเลยเวลารักก็ไม่กลัวเสียใจนะคะ นะต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าดาบ สำหรับไพ่เก้าดาบใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีเมษนั้นในช่วงอดีตคุณนอนไม่ค่อยหลับนะมีความคิดกังวลคิดมาก นะคะคุณคิดมากนะคุณเป็นคนคิดมากระดับหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ขี้กังวลนะคะแล้วบางทีอาจจะนอนไปสักพักแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็กลางดึกแล้วก็นอนไม่หลับอีกเลยอะไรอย่างนี้นะคะพยายามที่จะทำทุกวิถีทางให้ตัวเองนอนหลับนะคะแต่ก็นอนไม่หลับนะคะเป็นคนที่กังวลนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็แถมมีอาการต่อมาก็คือปวดหัวไมเกรนนะคะคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอสายตาผ้ามัว นะคะอันนี้ก็คือเป็นอาการของชาวราศีเมษในช่วงอดีตก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะนอนไม่ค่อยหลับเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญสำหรับไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะอาจารย์คิดว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะก็เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะคุณ เขาเรียกว่าอะไรคุณก็พอที่จะมีเงินเก็บเป็นของตัวเองนะคะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าคุณได้ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าซื้อขายที่ดินเป็นนายหน้าหรือว่าอะไรก็ตาม นะคะหรือทำงานแบงก์หรือทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อ นะคะก็บุคลิกของคุณน่าจะเป็นคนที่มีรสนิยมดีระดับหนึ่งเลยนะผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะใช้ของดีใช้ของแบบไม่ใช่ของก๊อบแก๊บอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะอยากจะใช้ของดีถึงแม้จะแพงหน่อยก็ยอมเสียเงินที่จะซื้อนั่นเอง ในกรณีที่2เป็นผู้ชายชาวราศีเมษผู้ชายชาวราศีเมษนะ จะประมาณว่าในอดีตนั้นคุณไปตกหลุมรักกับผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่าตัวเองเธออาจจะมีหน้าที่การงานดีกว่าคุณมีฐานะหน้าตาทางสังคม นะคะฐานะทางบ้านของเธอดีกว่าฐานะครอบครัวของคุณอะไรประมาณนั้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะ ถ้าคุณจะจีบหรือว่าบางคนอาจจะพยายามจีบกับผู้หญิงที่แบบฐานะแตกต่างกับตัวเองมากๆแต่ก็พยายามอยู่นะคะด้วยความที่ถ้าคุณมีกำลังเงินกำลังทรัพย์นะคะเพราะว่าเธอจะมองคุณที่วัตถุภายนอกด้วยนั่นเองจึงทำให้ชาวราศีเมษผู้ชายนั้นบางคนถึงกับท้อแล้วก็เดินออกมาแล้วก็บางคนนี่ไม่ท้อนะพยายามตามจีบเธออยู่นะคะนะ พยายามทำทุกวิถีทางให้ฐานะตัวเองนะเท่าเทียมกับเธอนี่ก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันเนาะต่อมานะคะเป็นไพ่ที่ในอดีตนะคะแล้วในอดีตชาวราศีเมษนั้นคบหาดูใจกับชาวราศีกันนะคะราศีธาตุดินธาตุลมนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ช่วงต่อมานะคะเป็นไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีเมษนะว่าไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Lover นะคะเป็นไพ่ประจำราศีของราศีเมถุนด้วยนะ3เหรียญ ราชินีถือดาบนะคะแล้วก็ต่อมาด้วย8ไม้เนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายในปัจจุบันก็คือ10ไม้นั่นเองนะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยอย่างที่อาจารย์บอกนะไพ่ The Lover ก็คือไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีเมษนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะในกรณีนี้ อาจารย์คิดว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่พยายามที่จะรักหรือว่าคบกับอีกคนสองคนเพื่อที่จะเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อเสียใจจากคุณเขาก็ยังมีอีกคนหนึ่งคอยแบบ support อะไรอยู่นะคะหรือว่ายังมีอีกคนหนึ่งให้คอยไปคบอยู่เขาเรียกว่าเป็นการรักเอาไว้เผื่อเลือกนั่นเองนะคะแล้วแถมความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นที่มีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งสองคนมากๆนะคะต้องบอกว่ามากๆเลยนะคะนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญ นะคะสำหรับไพ่สามเหรียญเองแล้วนะคะหมายความว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีเมษนั้นนะคะเวลาที่คุณจะทำอะไรคุณชอบที่จะทำงานเป็นกลุ่มนะคะหรือความรักอาจจะเกิดจากกลุ่มก้อนกลุ่มคนทำงานด้วยกันกลุ่มทำงานด้วยกันกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะความรักเกิดจากการเข้าสังคมนั่นเองนะคะในช่วงปัจจุบันนะคะถ้าเกิดว่าคุณยังโสดอยู่ยังไม่มีใครถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณไปทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมขึ้นมา ความรักอาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้ง่ายๆนะคะ หรือบางทีถ้าชาวราศีเมษนั้นเพิ่งจะโสดหรือกำลังจะโสดหรืออะไรก็ตาม จะมีคนประเภทหนึ่งที่เป็นแบบว่าเป็นพ่อสื่อแม่ชักนะคะที่จะคอยมาแนะนำคนนั้นคนนี้ให้คุณรู้จักคบกับคนนี้สิดีคนกับคบกับคนนั้นสิเขาดูเป็นคนที่เอาใจใส่เธอดีนะอะไรอย่างนี้นะมีคนคอยแนะนำตลอดบางทีชาวราศีเมษรำคาญนะหรือว่าบางทีรำคาญก็คุยกับเขาไปอย่างนั้นแหละอะไรประมาณนี้นะแก้ความรำคาญ ก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ราชินีถือดาบสำหรับไพ่ราชินีถือดาบนะคะหมายความว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณว่าแบ่งเป็น2กรณีแล้วกันนะคะสำหรับกรณีแรกก็คือผู้หญิงชาวราศีเมษคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีใจคอเด็ดเดี่ยวมั่นคงแต่เป็นคนใจร้อนนิดนึงเนาะ สำหรับผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนะคะ เวลาที่คุณตัดสินใจอะไรคุณจะตัดสินใจอย่างแน่วแน่หรือศึกษาหรือ พยายามที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองมีอุดมการณ์เป็นของตัวเองมากๆในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะ แถมคุณน่าจะเป็นคนที่ดวงที่ข่มคู่ของคุณได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมากรณีที่2ของผู้ชายชาวราศีเมษนะคะอาจารย์คิดว่า คุณนั้นนะอาจจะมีแฟนหรือภรรยาที่มีฐานะ ดีกว่าตัวเองนะคะไม่ว่าจะในทางหน้าที่การงานหรือมีอำนาจในการตัดสินใจนะคะถ้าเป็นครอบครัวกันรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะมีผู้หญิงนั้นเป็นใหญ่หรือผู้หญิงนั้นมีอำนาจมากกว่าผู้ชาย ชาวราศีเมษนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่8ไม้นะสำหรับไพ่8ไม้เองนะคะหมายความว่าชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนะคะ มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวโดยเฉพาะในเรื่องของสายงานการทำงานบางคนก็มีการขยับขยายธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์นะคะบางคนพยายามที่จะหันมาทำธุรกิจออนไลน์ให้มากขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ ทั่วทุกมุมโลกนี่คุณก็ยังสามารถที่จะขายหรือว่าค้าขาย present ตัวเองได้นะ อาจารย์คิดว่าในช่วงปัจจุบันถ้าคุณมองหาอาชีพก็คืออาชีพทางออนไลน์จะดีมากๆนะเป็นการแนะนำเลยนะให้ชาวราศีเมษนั่นเองนะ ในเรื่องของความรักอาจารย์คิดว่ามันจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวบางทีจะมีคนมาสารภาพรัก แบบตรงๆนะคะ แบบคุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะคะหรือบางทีคนรักที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศบางทีเขาไม่ได้บอกคุณล่วงหน้าว่าจะมาเยี่ยมหรือจะมาหาเขาก็มาเลยปุบปับอยู่หน้าบ้านแล้วอะไรประมาณนี้นะคะขอให้ ระวังในเรื่องของเซอร์ไพรส์การที่ทำให้คุณนั้นตื่นเต้นตกใจได้ง่ายๆนะคะในช่วง ปัจจุบันเนาะ ต่อมานะคะก็คือไพ่10ไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่10ไม้นะคะอาจารย์คิดว่าในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีเมษนั้น บางคู่นะพยายามที่จะยื้อนะคะ มันยื้อกันไปยื้อกันมานะคะมันเหมือนความรักที่เป็นไปไม่ได้ไม่ไหวแล้วก็ยังบอกไหวอ่ะ มีหลายคู่นะคะชาวราศีเมษนะคะแล้ว ในกรณีนี้อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามยื้ออีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะ ใกล้จะหมดรักหรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยจะดูแลเอาใจใส่ก็ยังยื้อเขาไว้อยู่ก็เพราะว่าเรารักอยู่เต็มหัวใจนั่นเองนะคะ นะมันจะเป็นความรักแบบนี้นะคะไม่ไหวยังบอกไหวเลยอ่ะ ก็ไพ่ในปัจจุบันนะชาวราศีเมษส่วนมากแล้วจะคบหาดูใจกับชาว ราศีเมถุนราศีธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune Queen of Cups 6 ไม้ 2 ไม้ และก็ 8 ไม้ขึ้นอีกแล้วมันต้องมีนัยสำคัญนะคะ มาได้เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ใบแรกที่เข้าวินเลยก็คือ Wheel of Fortune นะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าไม่ว่าจะ คนที่คุณเคยพลัดพรากคนที่คุณเคยแบบว่า มันเคยคลาดเคลื่อนหรือไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะบางทีถ้าเป็นคู่กันคุณสองคนมีโอกาสจะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันหรือกลับมาพูดคุยกัน นะคะมีหลายคู่เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วคลาดกันแน่นอนนะบางคนก็อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปหรือว่ายังคงเสียใจอยู่ก็ตามนะให้คิดแบบนี้นะคะไพ่ใบนี้แนะนำเลยว่า ให้คุณคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณถ้าเกิดว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรคู่แท้ก็ไม่แคล้วกันหรืออะไรก็ตามนะคะ มันจะ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่ามีการปล่อยวางปล่อยตัวปล่อยใจทำตัวสบายๆนะคะความรักที่มันเพิ่งจะ เสียไปหรือว่าความรักที่มันเพิ่งจบไป ยังไงก็ทำใจดีๆนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคู่ของเราวันหนึ่งเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนเป็นวงกลมที่หมุนกลับมาของคนคนหนึ่งได้เลยนะถ้าเกิดไม่สามารถกลับมาหากันได้ก็แสดงว่าเราไม่ใช่คู่กันก็แค่นั้นนะคะ ส่วนมากแล้วคู่ที่จะสามารถกลับมาคบหากันได้ก็ประมาณว่าชาวราศีพิจิกนะชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีกุมนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Cups สำหรับไพ่ Queen of Cups นะคะแสดงให้เห็นว่าอาจารย์ขอแบ่งเป็น2กรณีเลยก็แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะผู้หญิงชาวราศีเมษนั้นคุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนในช่วงอดีตคุณจะเป็นยังไงก็ตามทำกับข้าวเป็นหรือไม่เป็นอาจารย์ไม่ได้โฟกัสนะแต่อาจารย์โฟกัสในช่วงเดือนพฤศจิกานะคะช่วงอนาคตอันใกล้นี่แหละคุณจะดูแลความเรียบร้อยดูแลแฟนดูแลสามีดูแลครอบครัวถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะถ้าคุณมีลูกแล้วนะ ก็จะงานฝีมือก็จะเก่งทำกับข้าวดีดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในบ้านได้ดีนะคะเชื่อฟังสามีอยู่ในโอวาทของสามีนั่นเองนะในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษก็ดีไม่แพ้กันนะก็คือ คุณได้ภรรยาที่เชื่อฟังนะคะภรรยาที่ดูแลเอาใจใส่ลูกดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะหรือถ้ายังเป็นแฟนกันก็ดูแลกันดีในระดับหนึ่งของคนที่เป็นแฟนกันที่ควรจะเป็นนั่นเอง เนาะก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ดีใบหนึ่งนะคะ ในความหมายลึกๆแล้วสำหรับ Queen of Cups นั้นหมายความว่า บางคนนะ อาจจะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเขารักคุณไหมนะคะจากที่อาจารย์ดูคุณรักเขานะแต่คุณอยากจะถามเขาเหมือนกันว่าเขาคิดเหมือนกันกับคุณไหมนะในการที่จะรักหรือมีความรักในช่วงนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีเมษนะคะคุณมีความกังวลมีความสับสนในความรักถึงแม้จะรัก ก็ตามเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หกไม้ สำหรับไพ่หกไม้เองนั้นนะคะอาจารย์คิดว่านะชาวราศีเมษหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ นะคะทำให้ฝ่ายหนึ่งหรือคนรักอีกฝ่ายหนึ่งภูมิใจในตัวของคนรักมากๆนะคะมันมีเรื่องทำให้คนรักนั้นภูมิใจในตัวเราหรือเราภูมิใจในตัวของคนรักก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องน่ายินดีแฟนกำลังจะจบการศึกษาใหม่แฟนกำลังจะได้งานที่ดีแฟนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะไพ่สองไม้ที่แสดงให้เห็นว่า มันมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงานบางคนทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการต่างประเทศหรือทำงานในบริษัทที่เป็นชาวต่างชาตินะคะที่เป็นเจ้าของบริษัทก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อ่านไพ่ไปในเรื่องความรักอาจารย์คิดว่านะ ความรักมีเรา 2-3 คนอยู่ในนั้นนะมันไม่ใช่เราสองคนนะ อาจารย์คิดว่าการที่คบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันแต่อีกคนหนึ่งอาจารย์คิดว่าน่าจะอยู่ไกลมากๆอยู่ไกลกันถึงต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศไปเลย นะคะ แต่ว่าอีกคนนึงอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณมากๆนะคะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณมองข้ามเขา ตลอดนะคะ นะแต่คุณกลับไปรักกับคนที่แบบ อยู่ไกลกับคุณนะคะ นะความรักอาจจะเกิดจาก เพื่อนสนิทหรือแวดวงการทำงานด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันนะมันจึงเกิดเป็นความรักสามเศร้าเรา 2-3 คนด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่แปดไม้อย่างที่อาจารย์บอกมันต้องมีนัยสำคัญที่ในปัจจุบันก็จับได้ไพ่ใบนี้ในอนาคตหรือในเดือนพฤศจิกายนก็จับได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่ามันจะมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ นะเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวบางทีเขาอาจจะมาหาคุณเลยโดยที่ไม่ได้บอกคุณล่วงหน้าหรือบางทีมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการขยับขยายธุรกิจ ก็คือต้องเตรียมตัวเตรียมใจรอรับเรื่องที่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนั่นเองเนาะ ชาวราศีเมษนะคะในช่วงอนาคตหรือในเดือนพฤศจิกายนนี้ส่วนมากเราจะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะและก็ชาวธาตุน้ำเข้ามาด้วยเนาะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอสรุปไพ่ของชาวราศีเมษก่อนเลยนะ King ถือเหรียญ The Magician และก็เด็กถือเหรียญนะคะ สำหรับไพ่ King of Pentacles นะคะนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณแถมเป็นพ่อบุญทุ่มด้วยนะ ทุ่มเททั้งความรักทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทุ่มเททั้งเงินนะรู้สึกว่าเขาน่าจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเขาเองหรือทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อการธนาคารการเงินก็ได้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้นะเขาเป็นคนที่มีฐานะดีพอสมควรนะอันนี้สำหรับผู้หญิงชาวราศีเมษที่มีโอกาสที่จะได้คบกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองหรือเป็นสายเปย์ด้วยสปอร์ตใจดีนั่นเองเนาะในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษนะคะอาจารย์คิดว่า ผู้ชายชาวราศีเมษนั้นก็เป็นพ่อบนทุ่มไม่แพ้กันนะคะคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานแบงก์หรือทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินก็ตามนะคุณเวลารักใครคุณก็จะพยายามไปเอาอกเอาใจแฟนอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากไปเที่ยวก็พาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้สปอร์ตใจดีไม่แพ้กันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician สำหรับไพ่ The Magician นั้นเป็นไพ่ที่อยากรู้อยากเห็นอยากลอง เป็นคนที่สอนตัวเองด้วยประสบการณ์ของตัวเองจะไม่ยอมเชื่อใครง่ายๆนะคะ ใครที่เล่าให้ฟังใครที่บอกเล่าให้ฟังว่า ทำอย่างนั้นอย่างนี้สิจะได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเป็นคนที่นำประสบการณ์ที่ตัวเองเคยทำไม่ว่าจะผิดพลาดบ้างสมหวังบ้างนั้นเอามาสอนตัวเองนะคะ แถมชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีบางคนนะที่จบสาขาหนึ่งแต่ก็ได้ไปทำงานอีกสาขาหนึ่งแต่คุณก็ยังทำได้ด้วยความที่คุณมีไหวพริบปฏิภาณดีมากๆนั่นเองนะ ไพ่ใบนี้ยังแสดงถึงเป็นไพ่ของหมอดูด้วยนะ คุณมีเซนส์ดีนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนเซนส์ของคุณจะถูกมากนะคะ คิดว่าแฟนจะนอกใจคิดว่าแฟนจะเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเซนส์ของคุณแรงมากอย่าทำให้เซนส์ของชาวราศีเมษนั้นทำงานนะเพราะว่ามันจะแรงมากๆนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองเนาะ ต่อมาก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าเด็กถือเหรียญนั่นเองบอกให้รู้ว่า การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้กำลังจะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะรู้แล้วว่าที่ห่างกันหรือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนั้นรู้แล้วว่าเขานั้นเป็นคนที่สำคัญอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งจึงอยากจะขอโอกาสจากเขาคนนั้นอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ นะคะแล้วแถมคนที่ไปขอโอกาสจากคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่อายุน้อยด้วย นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมษนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะอย่าเก็บไปใส่ใจเนาะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ